ไม่เกือบนะ29กับ29กับ37นี่มันเกือบใช่ไหม
ใครอยู่แถวโพหอมากลับมารับผมหน่อยนะครับ
เราเล่นไม่ถึงวัน9เคสป่ะ8 9เคสป่ะ อ้าว34เองเหรอ อ๋อมีเคสของฝั่งอันนี้ด้วยใช่ไหมที่21อุ้ม
ครับเป็นเคสใช่
อีก6เคส
เดี๋ยวจบแล้วไฟหน้าจบแล้วผมว่าไฟหน้าน่าจบแล้วล่ะ
ดื่มน้ำกันก่อนครับตอนนี้
นี่ไง
มาอีกแล้วพูดปุ๊บมาปั๊บ
กำลังจะกลับสอนอเลย
ยังไม่ได้กินน้ำเลย
เฮ้ยอันนี้ที่โพเหมืองนะที่โพเหมืองที่โพเหมือง
จากพระราม8ก็ได้
ไอ้โพเล็ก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  เจอไหมครับเจอไหมเจอไหม
รถใครรถตำรวจอ่ะอยู่แลนด์ดำอ่ะฮัลโหล
เขาโจรมาส่งสอนอนี่ทำคดีเลยไหมครับ
คดีอะไรคะ
โจรมาส่งสอนอ
ต่อใส่หน้ากาก
ยังอยู่เลย
ใส่หน้ากาก
อยู่ป๊อปปูล่าอยู่ป๊อปปูล่าแล้วไปป๊อปปูล่าแล้วไปป๊อปปูล่าแล้ว
โอเคครับ
ต่อเลยครับเดี๋ยวตามไป
ปั่นอีกแล้วป่ะเนี่ยพี่
อันนี้เจอโจรมาป๊อปปูล่าเนี่ยเจอโจรมา
ไปช่วยจับหน่อยช่วยจับหน่อย
ไม่ได้มันต้องไล่ขึ้นรถครับขึ้นรถขึ้นรถทางงานขึ้นรถทางงานขึ้นรถทางงานขึ้นรถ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  ขึ้นรถเร็ว เป็นโจรมันมีหน้าที่สั่งตำรวจอีกเหรอไอ้สัตว์
ขึ้นไฮเวย์แล้วครับขึ้นไฮเวย์แล้วครับ
ไม่นะเขาไม่เหินนะ อันนี้ผมจับโจรไม่เป็นไรอันนี้ผมจับโจรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเจอพอดีต่อหน้าไปเลยไล่เลยไล่เลยไล่เลยเอา สวยถือว่าคมนะอันนี้ไม่มีใครไล่เลยสวยนะถือว่าคมนะอันนี้ดอกเนี้ย อยู่ไหนครับตรงไปปะเขาตรงไปยาวเลยปะ
ย้อนกลับแล้วครับย้อนกลับเข้าไปแล้วครับ
ผมไล่แบบไม่ต้องเปิดบอร์ดได้ปะไม่ได้นะ
เหินใหญ่นะครับ
ขับรถอะไรอ่ะมันไม่เร็วจัง
อีโวดำเอ้ยอยู่ตรงสไปอยู่ตรงสไป ไปเหินสไป
แล้วเราบัมได้เลยใช่ไหมถ้าโจรอ่ะเราบัมได้เลยใช่ไหม
ตอนนี้เขาอยู่เหินใหญ่นะครับ เหินใหญ่ขึ้นเหินวัดดวง
ถ้าขับปาดไปปาดมาแล้วเราตำรวจชนไม่ได้นะครับ
เดี๋ยว
เอาไงจะมอบไหม
ไม่ใช่ไอ
จะมอบไหม
คันนี้มันก็ไล่ชนมาตั้งแต่ตรงนู้นแล้วครับ
โอ้โหชนหลายทีนะพี่
ก็ไล่ไม่ได้พอก็ไล่ไม่ได้อะไรเนี่ยคุณเล่นอะไรกัน
โอ้มากี่คันเนี่ยพี่ผมปล้นผมไม่ได้อุ้ม
โจร
ไม่ก็พวกคุณปล้นต่อหน้าผมไงทำไมผมจะไล่ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้ปล้นต่อหน้าครับ
ก็คุณปล้นต่อหน้าผมเนี่ย
มันต้องรอก่อน
ไม่คุณไม่ต้องเถียงครับผมเป็นเจ้าหน้าที่คุณเถียงเจ้าหน้าที่ทำไมครับอันเนี้ย
ผมเป็น
ไม่เป็นเจ้าหน้าที่เก่าแล้วตอนนี้เป็นปะล่ะ
ไม่เป็นครับ
แล้วจะเถียงทำไมแล้วเถียงทำไมก็ผมผบใหม่มากดใหม่ไงทำไม ไม่พอใจก็ไม่ต้องปล้นแค่นั้นเอง มีปัญหาผมไหมก็ผมจะเอาแม็กลาเรนไล่คุณมันมีอะไรอ่ะ
ไม่รู้แต่ว่าเขา
ก็ปล้นต่อหน้าผมเนี่ยเอ้าให้ผมทำไงผมยืนไหว้คุณเหรอ
ไม่ได้ปล้นต่อหน้าคืออันดับแรกคุณต้องไล่ลงมาไล่ก่อนอันเนี้ย
ไม่ก็ปิด
ไม่คือมันต้องไล่มันต้องไล่ครับมันต้องไล่ให้หยุดมันต้องไล่ให้หยุดแล้วคือมัน
ผมต้องเตือนโจรต่อหน้าผมเนี่ยนะเพื่ออะไรหรอ
มันไม่ใช่ต่อหน้า
เพื่ออะไรครับเพื่ออะไร
ไม่เคสมันเพิ่งขึ้นหรือเปล่าแล้วคุณ
ก็ต่อหน้าผมไหมก็มาต่อหน้าผมไหม
ไม่ถ้าสมมติมันไม่มีเคสมันจะนี่หรือเปล่า
ไม่ใช่
ก็ใช่ไงแต่ว่าพวกผมกดปล้นแล้วมันในนี่ไง
ก็คุณกดปล้นต่อหน้าผมไง
ไม่
ผมอยู่ป๊อปปูล่าพอดี
ครับไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่อะไร
มาถึงเอาลูกซองยิงเลยอ่ะ
อ้าวก็คุณปล้นต่อหน้าไง
โอลีอยู่ไหน
เอ้ยพี่มัน
เพื่อนเคลียร์
นี่กฎหมายล่าสุดเพิ่งเขียนเมื่อกี้เลยเฉพาะคุณเลยเนี่ย3คนเลยเนี่ย ใช่ครับเพิ่งเขียนโดยเฉพาะพวกคุณเลย ใช่ ไม่มีปากเปล่าผมนี่แหละออกกฎแบบไม่มีลายอักษร
มันไล่ได้กี่คันเนี่ยพี่ปล้นเนี่ย
ฮอด้วยเหรอครับมันล่าสุดมันมีฮอ
ซ่อมครับเดี๋ยวผมจะให้คนเนี่ย SC1 เนี่ยไล่คุณแล้วก็คันนี้พากานี่
โอเค
ซ่อมครับงั้นซ่อม
ได้
พี่ครับไม่มี
ฮัลโหลพี่คะได้ยินไหมคะ
ไม่เอาฮอแล้ว หรือว่าไปฆ่าใครมา มาแล้วสอนอเลยมั้งเนี่ย
ฝากด้วยนะขอคมๆนะขอคมๆนะ
ได้พี่ได้
เอาแบบเอา3คนเลยนะ
ไม่ไหวหรอกครับไม่ไหวหรอกไม่ไหวหรอก
สวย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 ฝากหน่อยฝากหน่อย ตำรวจเก่ามาร้องตำรวจทำไมวะไอ้ ติ๊งต้องจัดเลย
เป็นอะไรไปไหน
ปกติครับปกติที่แกเจอทุกวัน
เก่งจริงไม่เป็นตำรวจต่อวะ นี่ลงมาลงนี่ลงรางน้ำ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 เนี่ยลงรางน้ำผมไม่ได้เปิดบ่อนะลงรางน้ำขึ้นไปทางรางหลังสอนอละ เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่ที่เดิมเลยเนี่ยอยู่ของผมเลยเดี๋ยวผมเปิดบ่อให้เนี่ยอยู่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 เนี่ย
เด็กๆทำเพื่อผบใหม่หน่อยเว้ยเด็ก
ๆเดี๋ยวอยู่เนี่ยอยู่ผมเลยอยู่ผมเลยดักข้างหน้าได้นะดักข้างหน้าได้นะเนี่ยดักเลยดักเลยนะ ผมไม่ได้ไล่ผมไล่อะไรคุณ ตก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 ไม่ตกไม่ตกไม่ตกตำรวจสู้ๆตำรวจสู้ๆตำรวจสู้ๆสวย เออ ได้ไหมครับได้ไหมได้ไหมได้ต่อได้ไหม ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
ไล่อยู่ไล่อยู่
สวยสวยสวย ผมไม่ได้ไล่นะผมไม่ได้ไล่นะผมมาขับดูเฉยๆนะผมไม่ได้ไล่เขานะ
จริงครับจริง วิธีการทำงานใช่ไหมคะแบบนี้
ใช่ครับใช่
ทางน้ำเหมือนเดิมนะ เหมือนมาสะพานหลังสนอ ตามไม่ทัน
เอาอะไรหลุดยัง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 
จะหลุดหรอ
หลุดไหม
ไม่
หลุดไหมหลุดไหม
ที่หายไปไหนแล้วนะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรหยอกไปเฉยหยอกหลุดไปเฉยถ้ามันมีปัญหาไว้ให้มันมาเคลียร์เลย
เอ้ยเคสอุ้มอ่ะ
เคสอุ้มเราไล่กันอยู่ปะ
เคสอุ้มมานะ
อุ้มอยู่ข้างนอกนอกเมืองตรงโพหอม
นอกเมือง
โพกระลำโพกระลำโพกระลำ
โพกระลำโพกระลำ แล้วก็มีคาเท้าเต็มเลยนะ
ใครไปจับคนแหกคุกมา
เอาอากินะเคสหนึ่งแหกคุกที่เด้งมาเมื่อกี้เป็นโดนห่อไปแล้วนะ
โฟกัสห่อนะ
ไม่มีไรไม่มีไรอันนี้ผมแค่ลองตำรวจเฉยลองมุมตำรวจเก่าเฉยไม่มีไร นึกว่าจะเก่า
แหกคุกไว้
เราเก่าเดี๋ยวกูเปลี่ยนกฎได้เลยอ่ะกูจะเปลี่ยนตอนไหนก็ได้กฎกูจะเขียนโดยปากกูไม่ต้องเขียนลงตัวอักษรก็ได้กลัวมาเพื่อมึงก็ยังทำได้เลย
คืออะไรอ่ะ
เอาจริงอ่ะ
ฝั่งโจรเขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนปล้นอ่ะ
ผมเห็นต่อหน้ามันอยู่ต่อหน้าผมมันอยู่ต่อหน้าผมครับ
เดี๋ยวเคสโดนลาลินเคลียร์ให้ครับ
ไม่ต้องขอหลักฐานครับก็คือมันอยู่ต่อหน้าผมเลย
สบใหม่สั่งมันก็จับดิ
สวยจะไปกลัวทำไมครับตำรวจเก่ามันจะ act อะไรมันจะ act อะไร
กลัวอะไรมันก็จับไปเลย
อย่า act เยอะอย่า act เยอะอย่า act เยอะบอกว่าอย่า act เยอะเดี๋ยวผมเอาตำรวจไปกระทืบให้ต่อด้วยโอเคปะ บอกผมได้นะถ้าตำรวจคนไหนก็ตำรวจเก่าๆคนไหนมาเก่าใส่ตำรวจไอ้ที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวผมกระทืบให้ข้างนอกอ่ะผบปรับผบครับปรับกฎไอ้โจรปล้นต่อหน้าหน่อยควรยิงได้เลยครับลูกซองอ่ะผมว่าแม่งโคตรไม่ make sense เลยแม่งปล้นต่อหน้าให้มานั่งเตือนเอ้ยอย่าปล้นนะครับอย่างเงี้ยเหรอ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูเขียนไว้ให้
มาหน่วยจดหน่อย
เขาฮอลลีวูดนี้ศพหายไปไหนแล้วครับ
พี่เจ
รถอยู่ไหนอ่ะนิว
โอ้ขออภัยนะท่าน
แล้วดิ
ขออภัยด้วย แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวซ่อมให้เดี๋ยวซ่อมให้
เฮ้ยกลับไปหน่อยดิไอที่อยู่ตรงเกี่ยวข้าวเหมือนเขาจะอยู่แอบกระต๊อบอะ
ครับพี่
หรือเปล่า ไม่ใช่ NPC
ร้อย
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ไล่อยู่ไหมมีใครไล่อยู่ไหม